สี่พฤติกรรมของคนที่ไม่ได้รักคุณจริงนะคะ เขาแค่เข้ามาหลอกคุณเฉยๆ มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยคือเขายังมองหาคนอื่นอีก คำว่าเขายังมองหาคนอื่นอีก สังเกตได้ยังไงคะโค้ชขา สังเกตได้จากการที่เขามาคุยกับเราอะตัดสินใจคบกันเป็นแฟน ทั้งที่เจอกันในชีวิตจริงแล้วนะ ออกไปเดทกันเรียบร้อยแล้ว คือให้สถานะว่าเป็นแฟนแล้ว แต่วันดีคืนดียังไปโผล่ในเว็บหาคู่อีก พูดง่ายๆว่ากำลังมองหาคนอื่นอีกเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่หยุด มันยังไม่หยุดนะคะ โอเคไหม ข้อที่สองคือ พอคุณจับได้ เขาก็มักจะมีข้ออ้างบอกว่าไม่ได้มีอะไร ไม่ได้คิดอะไร แค่ออนเฉยๆ อยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาเอง อะไรประมาณนี้ค่ะ เชื่อมต่อกับข้อที่หนึ่งเนาะ เวลาคนที่เป็นแฟนกันมันมักจะมีคำถาม เอ๊ะ เราคบกันแล้วอะ ทำไมเธอยังต้องเข้าเว็บหาคู่ คุณเข้าใจไหมว่าการเข้าเว็บหาคู่ หรือการที่มีแฟนมีคู่แล้ว แล้วเรายังแบบเอาตัวเองเข้าไปหาในนั้นน่ะ ถึงแม้ว่าครั้งแรกคุณอาจจะคิดว่าไม่ได้มีอะไร แค่อยากดูเฉยๆว่าเป็นยังไง แต่พอมาอันนึงเนาะ มีคนมาแบบตุ้มกดใจให้กับคุณ หรือค่อยๆคุยกับคุณไปแบบทีละเล็กทีละน้อย คุณจะรู้สึกเกิดการเปรียบเทียบ เพราะอะไรสิ่งใหม่อ่ะเข้ามามันย่อมดีกว่าสิ่งเก่า อย่างเช่นการพูดคุยก็จะให้เกียรติกัน พูดเพราะ แล้วคุณจะนึกถึงคนของคุณ คุณจะรู้สึกแบบ ทำไมไม่เป็นแบบนี้บ้าง แล้วใจคุณก็จะเริ่มเขวไปทางนั้น ซึ่งหลายคนนะคะ มีสามีอยู่แล้ว มีภรรยาอยู่แล้ว ก็ไปแอบคุยกับคนอื่น แล้วรู้สึกดีด้วยนะ จากนั้นก็จะมาแบบรู้สึกผิด อ่า ทีนี้พอแฟนจับได้อีกเป็นเรื่องหนักกว่าเดิมค่ะ ดังนั้นนะคะ อันเนี้ยคุณสังเกตได้จากสิ่งนี้เลยว่าพฤติกรรมของคนที่ไม่ได้รักคุณจริงอ่ะ มันจะทำแบบนี้แหละนะคะ ข้อที่สามคือไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคุณ คนที่ไม่ได้รักคุณจริง อย่าว่าจะอะไรเลยค่ะ ความรู้สึกคุณคือเขาก็ไม่ค่อยแคร์ เขาไม่ค่อยใส่ใจเหมือนแต่ก่อน คือไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าคุณจะรู้สึกยังไง คุณจะ happy จะมีความสุขไหม คุณจะเศร้าไหม ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้เลย และสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ ตำหนิคุณต่อหน้าคนอื่น ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนโง่ในสายตาของคนอื่นๆน่ะ พูดง่ายๆว่า เฮ้ย รู้สึกเสีย self อะ ทำไมคนรักของฉันถึงมาพูดแบบนี้ ทำไมไม่แบบถนอมน้ำใจกันบ้าง เข้าใจไหมคะ ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง โอเคเนาะ ทีนี้นะคะ โค้ชขา แล้วถ้าเป็นคนโสดล่ะ อยากสำเร็จในเรื่องของความรัก อยากมีแฟนฝรั่ง อยากมีแฟนต่างชาติ อยากได้คู่ที่มาดูแลเรา แล้วเราก็ดูแลเขาด้วย พูดง่ายๆว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ว่าถ้าจิตตั้งต้นคือ เออ อยากให้คนอื่นมาดูแล support เราอย่างเดียว อันนี้ไม่เหมาะจะมีความรักนะแม่ <laughs> นะคะ ความรักคือการ sharing คือการดูแลซึ่งกันและกัน โค้ชเชนจะแนะนำค่ะ ที่เอ็มใช้มาตลอดระยะเวลาสามปีนะคะ ชีวิตปังดีขึ้นในทุกด้านของชีวิต แล้วก็มีหลายๆคนที่บูชาไปประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือสีผึ้งเนาะที่โค้ชเอ็มถือนะคะ เป็นเมตตามหานิยม เสริมในเรื่องของการเงิน การงาน ความรักให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะขออธิษฐานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่นอยากมีแฟนต่างชาติ อยากมีแฟนฝรั่ง อยากเจอคนที่ดี อธิษฐานปุ๊บนะคะ แล้วก็ลงณหน้าทองให้กับตัวเอง พูดง่ายๆว่าปรับโงเ่เฮงให้กับตัวเอง แต่ตรงนี้จมูกโหนกแก้มทั้งสองข้าง เสริมบารมีในเรื่องทรัพย์ได้คู่ที่เข้ามาเปย์เข้ามาเสริมให้เราดีขึ้น บางคนสาวไทยหลายๆคนอาจจะอยู่ในเฮ้ยสังคมไม่ได้ดี ต้นตระกูลไม่ดีนะคะ แต่พอแต่งงานกับฝรั่งมีแฟนฝรั่งชีวิตพลิกฟื้น มีให้ดูหลากหลายกรณีนะคะ เรื่องนี้อ่ะ โค้ชจะบอกเลยนะ มันสามารถที่จะปรับได้ เราปรับภายนอกของเราให้ดูดีดูน่าดึงดูด ภายในของเราให้มีเสน่ห์ ก็คือมีในสิ่งนี้ค่ะ ที่เป็นเมตตามหานิยมที่จะเสริมให้คุณประสบความสำเร็จ โค้ชเอมพกติดตัวทาทุกวัน ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรัก แต่ในเรื่องของความโชคดีในทุกๆด้านของชีวิตด้วยเช่นกัน อ่ะ เดี๋ยวเอมจะมาแชร์นะคะ เพื่อนที่เขาบูชาไป เขาแชร์จุดหลายคนบูชาไปแชร์มาเยอะมากคุณ แต่ว่าโค้ชเอมก็ ไม่ค่อยได้เอามาแชร์นะ เขาบอกว่าขอบคุณโค้ชเอมมากเลยนะคะ ที่แนะนำสีผึ้งให้ ตอนนี้สอบสัมภาษณ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมจะย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วดีใจมากเลย ก่อนไปขอสีผึ้งหนึ่งตลับอีกนะคะ เห็นไหม มูแล้วมูอีก บางคนบูชาไปแล้วยังกลับมาบูชาอีก บางคนทั้งหยกทั้งสีผึ้งแพ็คคู่เลยเนี่ย อันนี้ก็คือหยกนะคะ หยกและสีผึ้งแพ็คคู่ก็มีค่ะ อยู่ที่จริตที่เราชอบ ใครสนใจก็ทัก inbox สอบถามโค้ชเอ็มได้นะคะ